พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้น พร้อมด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น ตอบรับงบไตรมาสที่ สอง ที่ออกมาดีกว่าคาด ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกทันทีที่ หนึ่งร้อยแปด บาท ก่อนจะขยับต่อไปแตะได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง บาท นับว่าเริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัว หลังจากที่ราคาเกือบจะหลุด หนึ่งร้อย บาท เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน หรือว่า KTC เจ้าตลาดธุรกิจบัตรสินเชื่อเพื่อผู้บริโภค และธุรกิจบัตรเครดิต ผลการดำเนินงานของ KTC ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมากำไรสุทธิอยู่ในเกณฑ์ดีมาโดยตลอด และสามารถทำนิวไฮได้ต่อเนื่อง จาก หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทในปี ห้าหก ขยับขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย ล้านบาทในปี ห้าเก้า แต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา หุ้น KTC ถูกเทขายอย่างหนัก จนราคาเกือบจะหลุด หนึ่งร้อย บาท จากข่าวแบงก์ชาติเตรียมออกเกณฑ์คุมเข้มบัตรเครดิต เพื่อลดหนี้ครัวเรือน สัญญาณราคาหุ้น KTC เริ่มกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง หลังประกาศงบในไตรมาสที่ สอง ทำกำไรสุทธิได้สูงถึง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท สูงสุดเป็นประวัติการณ์รายไตรมาส และมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงคำแนะนำซื้อ KTC เนื่องจากมองว่า KTC ยังมีความสามารถในการสร้างรายได้ คุ้มค่าใช้จ่าย คุณภาพสินทรัพย์ที่ยังคงแข็งแกร่ง โดยให้ราคาเหมาะสมไว้อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท ประเด็นที่ต้องจับตาในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ก็คือ ผลกระทบจากเกณฑ์ควบคุมบัตรเครดิต ที่จะส่งผลต่อ KTC อย่างแน่นอน แต่จะมากหรือน้อยเพียงใดนั้น เป็นความท้าทายของผู้บริหารในการเตรียมแผนรับมือ สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกฟิลิปประเทศไทย ศศิมาหัตถกิจนิกร แนะเก็งกำไรหุ้น KTC ในช่วงสั้น ได้ในกรอบแนวรับแนวต้านที่ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ หนึ่งร้อยหก บาท